ครับและในวันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน iMovie ใน iPad หรือ iPhone ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะใช้แอปพลิเคชัน iMovie ในการสร้างตัวอย่างภาพยนตร์ขึ้นมา ซึ่งตัวอย่างภาพยนตร์คืออะไรนะครับ เราอาจจะเคยดูภาพยนตร์นะตามโรงหนังต่างๆ จะสังเกตเห็นไหมครับ จะมีวิดีโอสั้นๆขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที ที่แสดงให้เห็นถึงความตื่นเต้นเร้าใจกับภาพยนตร์นะก่อนที่จะเข้าฉาย ซึ่งเวลาเราดูแล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอินอยากจะเข้าไปดูหนังเรื่องนี้มากเลยนะอยากจะรู้เรื่องราวของหนังเรื่องนี้เพราะว่าตัวอย่างมันมันมากไงดังนั้นในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ ทำ ตัวอย่างหนังนะครับ เช่นเดียวกับภาพยนตร์ให้ได้ดูโดยใช้โดยใช้แอปพลิเคชันง่ายๆนั่นคือ iMovie ที่อยู่ในเครื่องของคุณนั่นแหละ วิธีการจะเป็นยังไงนั้น ทำไปพร้อมๆผมเลยครับ อันดับแรกก็คือเราจะต้องไปโหลดแอปพลิเคชัน iMovie มาก่อนนะแอปพลิเคชันนี้นะสามารถโหลดได้ฟรี นะสำหรับคนที่ใช้ระบบปฏิบัติการ iOS ทุกทุกตัวนะครับ สามารถโหลดได้ฟรี เมื่อโหลดเสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับ ทีนี้ มันจะขึ้นคำว่าโปรเจกต์ขึ้นมา ในหน้าต่างสีออกดำๆนี่นะ วิธีการที่จะสร้างนะครับให้เราคลิกที่ บวกที่อยู่หน้าจอของเรานะครับ คลิกเข้าไป มันจะมีขึ้นมาครับคำว่าโปรเจกต์ใหม่ ว่าเราจะสร้างภาพยนตร์หรือเราจะสร้างตัวอย่างหนัง ในที่นี้เราจะเลือกตัวอย่างหนังนะครับ ก็คือคลิกจิ้มเข้าไปที่ตัวอย่าง จิ้มเข้าไปเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วฮะ ตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่จะสังเกตเห็นนะครับว่าทางด้านล่าง ของแอปพลิเคชันจะมี เทมเพลตนะที่เป็นแม่แบบให้เราเลือกใช้ได้อย่างมากมาย เราก็สามารถที่จะเอาเทมเพลตตัวนี้เนี่ยไปปรับไปประยุกต์ใช้ให้ ให้เข้ากับคลิปวิดีโอที่เรากำลังจะทำนะครับ ตัวอย่างที่ผมจะทำให้ทุกคนได้ดูนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการกินขนมปังแล้วกัน นะ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลองดู ทีนี้ผมก็จะต้องมาหา เทมเพลตหรือแม่แบบที่มันน่าจะเข้ากับกินขนมปังของผมนะ เอาเป็นอะไรดี วัยรุ่นแล้วกันนะ ผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ ถึงแม้จะอายุ ยี่สิบเก้า แล้วกันนะ <laughs> โอเค เราเจอแล้วนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปที่วัยรุ่น จากนั้น ถ้าเราอยากจะดูว่าเทมเพลตนี้มันเหมาะสมกับเราหรือเปล่า เห็นปุ่ม play ที่อยู่ตรงกลางจอไหมฮะ ให้เราจิ้มเข้าไปแล้วครับ ลูกสามเหลี่ยมตัวนี้ เพื่อเป็นการดูตัวอย่างก่อนว่า แม่แบบที่เราเลือกตัวนี้มันมันโอเคกับคลิปวิดีโอที่เราจะทำหรือเปล่า เรามาลองทดลองดูกันนะครับ อืม โอเค ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ เมื่อเราเลือกเทมเพลตได้แล้วนะครับ เราก็คลิกที่สร้างที่อยู่ทางด้าน ขวามือด้านบน จิ้มเข้าไปเลยครับ นี่ หน้าจอขึ้นมาแล้ว มันจะมีคำว่าโครงเรื่อง แล้วก็การจัดการโครงเรื่องนะครับ เราจะเริ่มที่โครงเรื่องก่อน โครงเรื่องก็คือให้เรา พิมพ์ข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้าไปในช่องว่างที่เห็นนี้นะครับ ให้มันครบถ้วน สมมุติว่าเราจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวใช่ไหมคุณไปกับเพื่อน นะ หรือพี่ไปกับน้องๆไปกับครอบครัว แล้วก็เอาชื่อเหล่านั้นมาใส่ ในตัวโครงเรื่องตัวนี้ได้ครับ ผมจะมาทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้ดู เอาเป็นเรื่องอะไรดี ชื่อภาพยนตร์ของผม กินครัวซอง <laughs> ทุกคนอาจจะสังเกตนะครับว่ามันไม่มีแป้นคีย์บอร์ดเด้งขึ้นมา เพราะว่าผมใช้ การต่อคีย์บอร์ดโดย นี่ฮะ เพราะว่าผมใช้การต่อคีย์บอร์ดนอกนะครับ ซึ่งวิธีการต่อคีย์บอร์ดเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนมาแล้ว ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ ไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกัน นักแสดงก็ต้องเป็นผมอยู่แล้วนะ นักแสดงก็ผมหมอแมวแหละ หมอแมวพิมพ์ไป ประธานนักเรียนชาย นักแสดงหญิงชื่ออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีนะครับ มันจะมีให้เราเลือกนะ นี่ หลายอย่างเลย อันนี้ทำเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ถ้ารู้สึกว่าเทมเพลตตัวนี้ไม่เหมาะก็ไปเปลี่ยนได้นะ สมมุติว่ามันโอเคแล้ว ผมขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็ไปที่จัดการโครงเรื่อง จัดการโครงเรื่องตัวนี้ค่อนข้างสำคัญนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาคลิปวิดีโอทั้งหมดมาใส่ เข้าไปในนี้ สังเกตเห็นไหมครับว่ามันจะมีช่องที่เป็นสีเทาๆเนี่ยทางด้านขวามือเนี่ยนะ เต็มไปหมดเลย ซึ่งไอ้ช่องเหล่านี้ก็คือให้เราเลือกคลิปวิดีโอหรือรูปภาพมาใส่เข้าไปข้างในนั่นเองครับ โอเคนะ ทีนี้ จะลองเลือกดู จากการกินขนมปังของผมนี่แหละ ทางด้านซ้ายมือเห็นไหมครับว่ามันจะมีแถบให้เราเลือก ข้อมูลเพื่อที่จะเอาเข้ามาใส่ ในช่องของคลิปวิดีโอ เราสามารถเลือกได้ทั้งวิดีโอและรูปภาพ อย่างที่นี้ผมจะเลือกเป็นวิดีโอก่อนนะครับ เอาเป็นนี่ กินครัวซอง เราสามารถดูตัวอย่างของคลิปวิดีโอที่จะเข้าไปอยู่ในตัวเทมเพลตที่อยู่ทางด้านขวาได้ ให้เรากดที่ play ครับ
ชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เขาก็บอกไว้แล้วว่ามันนำเข้ามาจากฝรั่ง
เห็นไหมฮะ ขึ้นมาละ โอเค ทีนี้เห็นคำว่าตรงโรงเรียนปิดเทอมตรงนี้ไหมครับ ที่เป็นแถบสีฟ้าๆเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยน ข้อความได้ ผมจะเปลี่ยนเป็นกินขนมปัง หลังจากนั้นเราก็มาเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการนะครับ เลือกช็อต
ไม่กินคำใหญ่มากนะครับ เราจะค่อย ในลักษณะแบบนี้
อืม พิมพ์ข้อความเข้าไป
จะเป็นลักษณะ
ก็ให้เราเลือกข้อมูลที่จำเป็นเข้าไปนะครับ ถ้าจะไม่ใส่ก็ได้นะ เราจะไม่ใส่ข้อความก็ได้ แต่ผมว่ามันจะไม่สวย ก็ใส่ไปสักหน่อยแล้วกัน ให้มันเข้ากับเทมเพลตของมัน ทุกคนสามารถทำตามได้เลยนะครับ เพื่อที่จะได้ เห็นภาพที่ชัดเจนไปด้วยนะ
โอเค นี่ครับ
โอ้โหเลยหลายช่องเลย <laughs> ทำตามไปครับ สุดยอดความอร่อย นี่ ใส่เข้าไป
นะ
ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมี เอ่อ ก็ทำ YouTube อยู่นะ แล้วก็ คงจะ แบบมีความ มีความชอบอะ แล้วก็ อยากที่จะทำคลิปวิดีโอเป็นของตัวเองนะครับ ทำคลิปวิดีโอสั้นๆเนี่ย แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไง ก็เอาวิธีนี้ไปปรับใช้ได้ นี่ กรณีที่เราไม่รู้ว่าเราจะเอาช็อตไหนนะครับ นี่ลองดูวิธีการที่ผมทำนะครับ วิธีการง่ายๆก็คือ ให้เราคลิกเข้าไปในคลิปวิดีโอที่เราลงไปแล้วเนี่ยนะ อันนี้ผมจะทดลองทำให้ดู คลิกเข้าไปที่มุมกว้างเนี่ย จิ้มเข้าไป จากนั้นมันจะขึ้นคำว่าแก้ไขการถ่าย นะ จะมีให้เราเลือกทั้ง speed ความเร็ว ทั้งการปิดเสียงเปิดเสียง ในคลิปวิดีโอ แล้วก็เลือกช็อตที่เราต้องการจะถ่ายทอดออกมาเป็นคลิปวิดีโอได้ด้วย นี่แบบนี้ เราบวกไปก่อนได้แล้วเราก็ค่อยมาแก้ไขทีหลัง นี่เห็นไหมครับ สามารถเลือกความเร็วเร็วช้าได้ในรูปเต่าเนี่ยเห็นไหมแต่ผมจะเอาความเร็วปกติดีกว่า ต้องใส่ให้ครบทุกอันนะครับ ถ้าใส่ไม่ครบเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปสีเทาๆตรงนี้ แล้วมันก็จะทำให้ดูไม่สวย อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งสำหรับการใช้แม่แบบในการสร้างนะครับ ปกติเวลาทำต้องพิถีพิถันกว่านี้นิดนึงนะ อันนี้ผมทำแบบ รีบร้อน เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจน โอเค ผมใส่จนครบแล้วครับ ทีนี้ เราจะมาลองดูว่า มันจะ work ไหม นี่ ทีนี้เราจะมาดู preview นะครับ ให้เราคลิกที่ play นะที่อยู่ทางด้านซ้ายมือตรงกลางนะครับ อ่า นี่ คลิกเข้าไปเลย เห็นไหมฮะ อันนี้คือตัวอย่างคลิปแบบสั้นๆ เห็นไหมฮะ <laughs> แค่นี้ครับ เรียบร้อย เป็นไงครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตัวอย่างหนังของเราฮะ เมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะให้เราคลิกที่เสร็จสิ้นทางด้านซ้ายมือด้านบน คลิกเข้าไปครับ นี่ มันก็จะประมวลผล เสร็จแล้วนะ ทีนี้เสร็จแล้ว เราจะมาทำการบันทึกวิดีโอนี้ลงเครื่องของเรานะครับ ซึ่งตัว iMovie นี่มันเจ๋งอย่างหนึ่งก็คือมันสามารถเลือกความละเอียดที่เราจะบันทึกได้โดยไม่มีลายน้ำอะไรติดมาเลย เราจะเลือกที่บันทึกวิดีโอนะครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าจะมีเลือกขนาดส่งออกนะ จะมีขนาดเล็ก สามร้อยหกสิบ พี ห้าร้อยสี่สิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่งบางคลิปวิดีโอสามารถ เอ่อ export ได้ถึงระดับ สี่ เค นี่คือความเจ๋งของมันนะครับ เราจะเลือกที่ เอช ดี ไปเลย เอช ดี เอาเป็นตัวไหนดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วกันไฟล์จะเล็กหน่อย จิ้มเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยที่มี iPad iPhone อยู่เนี่ยอาจจะไม่เคยทำแบบนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้งานเฉพาะทางนะครับอ่ะ เรามักจะเอา iPad iPhone เนี่ยมาใช้ในการ เสพคอนเทนต์นะดู YouTube เล่น Facebook ถ่ายรูปซะเป็นส่วนใหญ่ แต่การที่จะเอามาทำอะไรที่แบบ เป็นจริงเป็นจังในการสร้างชิ้นงานขึ้นมาสักอย่างเนี่ยในบาง บางท่านอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่จะต้องทำเพราะว่าอาจจะไม่ตรงกับสายงานหรือไม่ใช่อาชีพนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือเราสามารถทำเป็นงานอดิเรกก็ได้นะสามารถที่จะทำเป็น Presentation นะในการนำเสนองานต่างๆก็ยังได้ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์หรือ iPad ของคุณอยู่แล้วนะครับแค่ดึงมันออกมาใช้กันนั่นเองนะ และทีนี้เราก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาลองดูผลงานของเรากัน ย่อมันลงมา อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย นี่หนึ่งนาทียี่สิบสี่วิอยู่นี่ ลองดูกันเปิดเสียงด้วย โอเคออกมา เอาเท่านี้พอเพราะทุกคนเห็นแล้วเอาละครับเป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอการสอนทำตัวอย่างหนังโดยใช้แอปพลิเคชัน iMovie นะถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง DOCMAW แบ่งปันด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีข้อตำหนินะมีคอมเมนต์สิ่งที่อยากจะให้ปรับปรุงและผมเชื่อว่ามันมีแน่ๆขอให้ทุกคนบอกนะครับแล้วพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อที่คลิปหน้านะครับผมจะได้เอาไปปรับปรุงให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง